วัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ออยดั้มซิ่งดินด่วนเมืองอุบลครับ มาดูเหตุการณ์น้ำท่วม อำเภอวารินชำราบเฮานะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับผม สปาเฮด700นางฟ้า195ล็อกกี้195ลุยน้ำไปเลยครับ ผู้น้ำไหลแบบนี้ครับ เหตุการณ์น้ำท่วมเมืองอุบลครับ รถพี่ทหารครับ สู้ๆครับสร้างอุบล อำเภอวารินเฮา ครับรถพี่ลุยน้ำไปเลย อุ้ยเอาเป็นไหน โอ้ยเดือนเดียนดีกว่าเว้ย
บอกนี่เลย
ไอ้รถทหาร
น้ำ
ฮะ
น้ำมันสาดอยู่นะ
ไอ้รถทหารแดนเดือดอู้
รถขนทหาร
เพราะว่ายกหัวอู้มันเกิดจัดกัน
เรียนเนี่ย
อู้เพราะว่ายกหัวถอดอันนั้นออกก็ไม่ยัง
ถอดตัว
ลง เอาลงเอา
ว่าเงินนี่ยังไงนี่
ไม่ใช่หรอก ดูครับรถทหาร อู้ น้ำแบบแห้งครับพี่น้อง น้ำไหลเชี่ยวมากครับ เป็นกำลังใจให้พี่น้อง ชาว อำเภอวารินชำราบชาวจังหวัดอุบลเฮานะครับ สู้ๆครับเดี๋ยวก็ผ่านวิกฤตน้ำท่วมไปด้วยกันครับ เดี๋ยวครับปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ เราจะเอารถ ข้ามน้ำเยอะๆแบบนี้เราต้องถอดท่อหายใจออกก่อนครับ ให้การเข้าใหม่ถอดท่อหายใจออกก่อนครับ ท่อหายใจนี้มันซิดดูดน้ำเข้ามาได้นะครับ ถ้ากาวอย่าง ถอดอันออกไปก่อนที่ไงถอนออกไปก่อน ดึง เนี่ย ดึงออกเลย ฮะ บอกว่า ฮะ
เอา
ดึงขึ้นมาเถอะไหนบอกกันนะ
ขึ้นเรื่องหัว
มันดึงไหนว่าซองเบิ่ง น้ำไหลแรงมากครับ เหตุการณ์ น้ำท่วม จังหวัดอุบลนะครับปี 2565 นะครับ แต่ว่าตอนนี้น้ำก็เริ่มลดลงแล้วนะครับ เบิ่งรถทหารมาครับ นี่เป็นรถเทศบาลนะครับ <laughs> เอาสูตรใหม่ครับสั้นขึ้นเทิงเลยหันเอาอันหัดไว้ไหม เอา สายยางสายพานหัดไว้ <laughs> ก็ให้ใจสุดไหมครับ รัดแปลงหน่อยอาจารย์ครับไม่เกี่ยววิไลครับ มัดไว้นี่ไหมมันจะบุรุษบ่ ดูครับรถเทศบาล ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ เราต้องเอาท่อหายใจขึ้นเรื่องครับ เราต้องปลอดภัยไว้ก่อนนะครับล็อกกี้195เรา เนี่ย ท่อหายใจนี้มีสิทธิ์ดูดน้ำเข้าในเครื่องไหนนะครับ บางเทื่อเครื่องตีกลับนะครับ พร้อมเดินทางนะครับ คนกับเรือ จังหวัดอุบลราชธานีอำเภอวารินชำราบครับสู้ๆครับพี่น้อง สู้ๆทุกคน <laughs> สุดยอด <laughs> ยุคโป้เลยครับไปเรา <laughs> ไปครับเดินทางต่อไปไหนเอาจอม ยุคเบียร์อย่างเดียว ผู้จัดการเอาเกือบก็ไม่ได้ใจนะครับผู้จัดการเกินครับ เดินทางครับล็อกกี้195นางฟ้าเรา พี่น้องมาดูเหตุการณ์ น้ำท่วมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับอำเภอ วารินชำราบได้รับผลกระทบอย่างหนักนะครับผม ไปครับ อู้ <laughs> เสียวเลยไปน้ำได้เนาะ เอาแต่ว่าเพิ่นว่าหัวลากไปได้ครับ ทางฝั่งเฮาต้องไปได้ เดินทางปลอดภัย โอ้ เบิ่นเกิงดอก ผู้ร้ายแห่ขนาดเว้ยซ้ำพ่อเขาจะว่ามันผัดหมดเนาะ
ไม่ เป็นนะ
โอ้ยพี่น้องเลยมาเบิ่งเด้อครับ น้ำท่วมอุบลเฮา ห่วย โอ้มันคือครับเจ้ย มันแม่นบ่ล่ะ เบิ่งมึงไงมันจำหล่อคือซ้ำเลย โอ้ ลูกพี่ทหารครับดีให้รถหน่อยเด้อลูกพี่ทหาร อู้น้ำเข้าในรถเลยครับ เป็นกำลังใจให้ครับ อู้เสียวเสียวครับ รถขี่นางฟ้า195พี่ทหารโอ้ โอ้ยพาต้นควาย สู้โอ้ยมาเบาไอ้ควายเลย ผู้รถจนอือเว้ย อู้ มันคือเด็กไปหนาใช่ปะ
ย้ายแล้วไม่ได้มองเหนือไป
ฮะ อู้ท่วมอันนั้นเลย ท่วมกันสุดเลย อู้ แม่นเนี่ยว่าอะไร อู้ใจสั่นสดๆเลย รอเด้อปูเด้อ ท่วมหนักมากครับ อู้ ของเฮาอยู่ฝั่งไหนวะ
นี่ทางค่อย
บ่ท่วมไหมเนาะ อู้ มันแม่นบ่ อู้เสียวเสียว โอ้ท่วมตาไฟเลย โอ้ยหัวใจเต้นตึกๆเลยอยู่นี่ อู้น้ำมหาศาลครับ อ้าว เป็นจังไงอ้าว อ้าวชีวิตละ อำเภอวารินชำราบนะครับ จมน้ำ อย่างหนักเลยครับพี่น้อง เอา ให้ผ่านเด้อปู่เอ้ย ซอยลูกซอยหลานเด้อตะกี้ท่านเจ้าเท่านี้ ให้รถไปหอดฟังเด้อ น้ำไหลเชี่ยวมากครับ FC เพื่อนๆพี่น้องทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ออยดั้มซิ่ง ดินด่วนเมืองอุบลครับ สัมพ่อเขาเจ้ารถเป่าเขาเจ้าบ่กล้าพาเนาะ เอา ผมก็จะกล้ามากะ มีสอบถาม ท่านสจ.ปิยะแล้วก็ อ้ายชายทั้งวรินทร์สำราญนะครับว่า มีรถใหญ่ผ่านบ่ครับเพิ่นก็ว่ามีรถใหญ่ผ่านนะครับ ก็ยังกล้ามาครับโอ้ครับพี่น้องครับที่ ดูที่ เก็บนะครับ นะครับ เรื่องครับพี่น้อง เบิ่งครับ วิกฤตน้ำท่วมอุบลเฮาครับ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่องออยดั้มซิ่ง ดินด่วนเมืองอุบลนี้ด้วยครับผม ขอกลับคำว่าสวัสดีครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ ให้เป็นกำลังใจช่องออยดั้มซิ่งดินด่วนเมืองอุบลนะครับ ขอกราบคำว่าสวัสดีครับผม